ฮัลโหล วันนี้มาเร็วนะคะ มาห้าโมง เดี๋ยวครูแชร์ก่อน มีคนส่งคำถามอ้าวลืมใส่ไมค์ ลืมใส่ไมค์ ฮัลโหล สวัสดีพวกเราทุกคนได้ยินเสียงครูแพรชัดดีนะคะ สวัสดีพวกเราทุกคน คีย์วันนี้แพงมาก เนื่องจากมีคำถามส่งเข้ามาหาครูว่าครูคะ หมดพลังชีวิต อะ ยอมให้หมดกันได้ยังไงอยู่ในเพจนี้นะคะ เป็นเพจแห่งพลังงานที่ดี เป็นเพจแห่งความเบิกบานสดใสนะคะ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นครูเป็นยานแม่ ครูเป็นเจ้าแม่เรื่องนี้ ยอมไม่ได้นะคะ ในการให้ใครก็ตามนะคะ ที่ติดตามเพจนี้หรือเพื่อนของคุณที่แชร์กันออกไปนะ แล้วหมดพลังนะคะ ไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด วันนี้ครูก็เลยกดไลฟ์นะ ใครเข้ามาแล้วแชร์ก่อนเลย แชร์ก่อนเลยนะคะ แชร์ก่อนเลย เดี๋ยวครูกดแชร์ด้วย confirm ว่าดีมากจริงๆ มีคนจำนวนมากบอกว่าครูคะ แฟนของหนูเขาเพิ่งเดินจากชีวิตหนูไป ครูคะ เอ่อ ตอนเนี้ย เอ่อ เริ่มต้นใหม่ในปีนี้ แล้วก็ยังหลงทางอยู่ ไม่รู้ว่าจะคลำทางไปทางไหน อยากที่จะลาออกจากงานประจำ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเอง อะไรใดๆก็ตามแต่ แต่ว่ามันเริ่มรู้สึกถึงความหมดพลัง วันนี้เอาเคล็ดลับไปเลยค่ะ เอาเคล็ดลับไปใช้ในการเพิ่มพลังชีวิตของคุณ ใครเข้ามาแล้วแชร์ แชร์เลยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สัญญาณเป็นยังไงบ้างเอ่ย อ้าว ครูไม่เห็นคอมเมนต์ ครูเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์ตรงนี้เดี๋ยวนะคะ สวัสดีน้องฟองนะคะ น้องฟองว่าสวัสดีค่ะ ครูแพรคนสวย สวัสดีพวกเรา ใครเข้ามาแล้วแชร์เลย แชร์เลยนะ เพราะว่าคืนนี้ครู น่าจะไม่ได้กลับแบบถึงบ้านเร็วแล้วไปไลฟ์นะคะ อ่า มีคนแชร์ก่อนครูไวมากไวเวอร์ อ่ะ สวัสดีคุณแพนนะคะ คุณแพนดาด้านะคะ บอกว่าสวัสดีครูแพรสวัสดีพวกเราทุกคน เนื่องด้วยมีคำถามนะคะ ที่ส่งเข้ามาว่าเขาหมดแรงหมดพลังความรักความลับ แห่งชีวิตที่หลายคนไม่เคยรู้ แล้วครูอยากให้พวกเราตั้งความลับนี้ ตั้งค่าความลับความความลับที่ครูกำลังจะบอกต่อไปนี้ ฟังดีๆเนี่ยคะ ครูเอ่อคุณแพรบอกว่ามารับพลังจากครูแพรค่ะยินดีนะคะ น้องฟองวรัญญาว่าหนูแชร์แล้วค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้น่ารักมากๆนะคะ น้องฟองเนี่ยมาถึง กดแชร์ก่อนเลยนะคะ น่ารักมากๆยอดเยี่ยมมากๆใครได้ฟองเป็นแฟนใครได้ฟองเป็นกัลยาณมิตรใครได้ฟองเป็นเพื่อนโชคดีมากๆนะคะเพราะมีอะไรดีๆน้องฟองแชร์ให้ตลอดนะคะเอ่อ buddy กันกับพี่ปิ่มนะก็น่ารักมากๆเช่นเดียวกันพี่ปิ่มก็แชร์ให้น้องฟองพี่ปิ่มก็แนะนำน้องน้องเอ่อแนะนำครูใช่ไหมคะบอกว่าพี่ปิ่มเรียนกับครูแพรแล้วเปลี่ยนชีวิตนะคะแล้วก็มาแนะนำให้น้องที่รักก็เลยได้มาเป็นแก๊งเดียวกันสวัสดี Happy เอส พี นะคะอ่ะทีนี้ สิ่งที่ครูจะบอกพวกเราก็คือว่าคนจำนวนมากแล้วก็คนจำนวนเยอะมาก คุณเคยเห็นไหมอ่ะพูดถึงพี่ปิ่มพี่ปิ่มก็มาคนจำนวนเยอะมากที่สวัสดีส้มซ่าส้มบอกว่ากำลังคิดถึงเลยแชร์เลยค่ะส้มครูคิดถึงส้มเช่นเดียวกัน คนจำนวนมากตัดสินชีวิตตัวของเขาเองแล้วทำให้ตัวเขาเองอ่ะหมดพลังจากคำพูดของคนอื่นฟังดีๆนะคะคนจำนวนมาก ตัดสินชีวิตของตัวเองแล้วทำให้ตัวเองอ่ะหมดพลังจากคำพูดและการกระทำของคนอื่น แล้วเรื่องความลับพลังแห่งชีวิตในวันนี้ที่ครูจะแชร์ แล้วถ้าเราตั้งเรื่องนี้เป็น mindset เหมือนกับเรา set setting อ่ะเรา setting ในมือถือเราตั้งค่าในมือถือของเรา ครูตั้งค่าเรื่องนี้นะคะในชีวิตของครูเป็น setting ในชีวิตของครูเลย เพราะฉะนั้น เวลาเกิดเรื่องอะไรนะคะมันก็เลยไม่สะเทือนนะคะไม่สะเทือนจากการตั้ง ค่า mindset แห่งชีวิตนี้และวันนี้ครูเอามาแจกฟรีวันนี้เอามาให้ฟรีๆให้พวกเราเอาไปใช้แล้วมันเพิ่มพลังชีวิตคุณได้แบบถ้าคุณตั้งค่า เรื่องราวที่ครูกำลังจะพูดต่อไปนี้ครูบอกเลยว่าคุณจะเป็นมนุษย์ที่มีพลังล้นหลามตลอดเวลาใครจะมาใครจะไปใครจะนินทาว่าร้ายใครจะทำร้ายใครจะ คิดไม่ดีกับคุณอะไรใดๆก็ตามไม่สะเทือนครูทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเคล็ดลับ แห่งชีวิตที่จะทำให้คุณมีพลังมากๆทำไมถึงต้องมีพลังเวลาที่คุณเหี่ยวอะ ขายของก็แบบไม่ดึงดูดลูกค้าเวลาที่พลังงานตกอะเจอคนก็ไม่อยากที่จะเข้ามาเวลาที่พลังงานไม่ดีอะ คนคู่รักของคุณทุกคนฟังดีๆนะคู่รักของคนทุกคู่รักของคุณทุกคนมนุษย์นะคะเขาต้องการอยู่กับคนที่มีพลังงานดีๆเขาต้องการอยู่กับคนที่ทำให้เขามีความสุขไม่ใช่เจอหน้ากันทีไรห่อเหี่ยวตลอดไม่ใช่เจอหน้ากันทีไรแบบท้อแท้ตลอด เพราะฉะนั้น มนุษย์ คู่ของคุณอ่ะเขาต้องการอยู่กับแฟนอยู่กับภรรยาอยู่กับสามีที่มีพลังงานที่ดีเป็นพลังงาน แรงสั่นสะเทือนที่ดี good vibe เป็นคลื่นสั่นสะเทือนของความรู้สึกดีอารมณ์ดี คุณอยากอยู่กับคนที่ ร้อยปีพันชาติเขาก็เครียดตลอดทุกข์ตลอดจนตลอดหรอคุณอยากอยู่ใกล้คนแบบนั้นตลอดไหมคุณอยากที่จะเข้าไปคุกคีตีโมงเอ่อปาร์ตี้ปาจิงโกะอะไรกับคนที่แบบว่ากระเป๋าแบนแฟนทิ้งตลอดเวลาไหม มันไม่มีพลังมันดูดพลังชีวิตคุณใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น พลังในชีวิตสำคัญมากเพราะพลังงานในชีวิตของคุณฟังดีๆนะคะพลังงานใน เท่ากับ พลังที่คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรักเงินทองเอ่อกัลยาณมิตรเรื่องราวดีๆอะไรที่แบบเกิดกับคนอื่นยากเกิดกับคุณง่ายเมื่อคุณมีพลังแห่งชีวิตที่ครูกำลังจะบอกต่อไปนี้เพราะฉะนั้นนับจากวินาทีนี้ไปฟังดีๆนะคะเพราะฉะนั้นนับจากวินาทีนี้ไปหากมีใครมาพูดทำร้ายคุณหากมีใครเดินออกจากชีวิตของคุณ สิ่งที่ครูจะบอก คุณทุกคนก็คือว่า ไม่มีใคร มาลดคุณค่าของคุณได้ ตั้งค่า mindset นี้ไว้เลยตั้งค่า mindset นี้ไว้เลยไม่มีใคร มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีใครสามารถที่จะมาลดคุณค่าของคุณได้เพราะคนจำนวนมากตัดสินตัดสินเลยแฟนเดินจากไป สมมุติว่าคุณมีแฟนใช่ไหมคะแล้วแฟนวันนี้เดินจากชีวิตคุณไปปุ๊บ คุณตัดสินเลยว่าเป็นเพราะว่าฉันไม่ดีพอการที่แฟนเดินไปคุณค่าฉันลดลงแล้วมีคนนะคะมาพูดกับครูว่าแฟนหนูทำกับหนูแบบนี้เขาลดคุณค่าหนูมากเลยคุณมณิการบอกว่าแชร์แล้วค่ะน่ารักมากๆขอบคุณนะคะ มีคนมาพูดกับครูว่าแฟนของหนูทำกับหนูแบบนี้เขาลดคุณค่าหนูมากเลย ครูก็ครูก็ฟังแล้วครูก็งงว่า เขาจะลดคุณค่าหนูได้ยังไงวะในเมื่อหนูอ่ะก็มีคุณค่าที่แบบสูงส่งของหนูอยู่แล้วการกระทำของแฟนของคุณการกระทำของคนใจร้ายการกระทำของคนไม่ดีการกระทำอะไรใดๆก็ตามแต่คำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่เป็นเรื่องลบแทงข้างหลังนินทาอะไรใดๆต่างๆนั่นเป็นการกระทำของเขา แล้วคำถามก็คือว่าการกระทำของคนอื่น มีสิทธิ์ที่จะทำให้คุณค่าของคุณลดลงเหรอคะ ครูทวนซ้ำอีกครั้งนะคะ การกระทำเฮ้ยไลฟ์นี้แพงมากไลฟ์นี้แพงมาก การกระทำของคนอื่น ฟังดีๆนะ การกระทำของคนอื่นอะตรงนี้คือคนอื่น อันนี้คือตัวคุณ การกระทำของเขาคำพูดของเขาครูยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะ อันนี้เป็นคนอื่น อันนี้คือคุณ คนอื่นเนี่ยเขาเดินจากชีวิตคุณไป เขาพูดไม่ดี เขาทำร้ายคุณ เขาเอ่อทำให้คุณต้องเสียใจ การกระทำของเขา มันเกี่ยวกับคุณค่าของเขาเว้ย คุณรู้ข้อนี้คุณตื่น คุณเปลี่ยนชีวิตเลยนะ เก็ตไหมใครเก็ตช่วยกดเลขสองมาหน่อย ใครเก็ตช่วยกดเลขสองมาหน่อย เพื่อจะได้ให้เรารู้ว่า เฮ้ย เออ การกระทำของไอ้คนใจร้าย การกระทำของคนที่เดินจากชีวิตเราไป การกระทำของคนนินทาของเรา เออการกระทำของคนที่มานินทาเรา คิดไม่ดีกับเรา ด่าเรา แทงเราข้างหลัง อะไรใดๆก็ตาม นั่นคือการกระทำของเขา การกระทำของเขาจะเป็นคุณค่าเราได้ไง ฟังดีๆนะคะ การกระทำของคนอื่น จะเป็นคุณค่าเราได้ไง การกระทำของเขา เขาบอกคุณค่าเขา เขาบอกคุณค่าเขา เขาไม่ได้บอกคุณค่าคุณ เพราะฉะนั้น สองสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน ใครเดินออกจากชีวิตของคุณไป เขาไม่ได้เอาคุณค่าคุณไปด้วย เขาทำไม่ดีกับคุณ นั่นบอกการกระทำเขา ไม่ได้มีผลทำให้คุณค่าของคุณลดลงเลย แต่คนจำนวนมาก แต่คนจำนวนมาก เอ่อ พี่กิรติกดสองนะคะ คุณมณีการกดสอง ยอดเยี่ยมมาก คุณแพนกดสอง สอง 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 สองเลยนะคะ เหมือนทะเบียนรถครูตองสอง ถูกไหม เก็ตไหม เก็ตไหม เพราะว่ามันไม่เกี่ยว คนทำชั่วกับคุณ คนทำไม่ดีกับคุณ พูดนินทาใส่ร้ายว่าคุณข้างหลังอะ แล้วคุณก็มารู้สึกเจ็บ แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่เป็นคนไม่มีคุณค่า เฮ้ย มันคนละเรื่อง มันคนละเรื่อง สิ่งที่เขาทำ คำพูดชั่วๆของเขา จะมาลดคุณค่าคุณได้หรอ คำพูดไม่ดีของเขา ลดคุณค่าเขา มันเกี่ยวกับคุณค่าเขาเอง ไม่เกี่ยวกับคุณ แต่คนจำนวนมากก็เอาไปผูก แล้วก็เอาไปโยง แล้วก็เอาไปร้อยเรื่อง แล้วก็ อ๋อ เป็นของฉัน เป็นของฉัน ฉันคงไม่ดีพอ ฉันคงไม่มีคุณค่าพอ เขาถึงทำกับฉันแบบนั้น no no ไลฟ์นี้ส่งพลังและเปลี่ยนชีวิตมาก แชร์กันออกไป เหมียวกด สอง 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 โบกดสองนะคะ น่ารักมาก แสดงว่าแบบเก็ตมากๆ เก็ตสุดๆ สวัสดีคุณยุ้ยนะคะ พี่กิรติบอกว่าพลังงานดีๆจากครูแพรผู้น่ารัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณเหมียวนะคะ เพราะฉะนั้นเก็ตมะ เนี่ยกดสองกันมาใหญ่เลย เก็ตไหมแล้วคุณยุ้ยบอกว่าการกระทำของเขาเป็นของเขาถูกต้องไม่ใช่ของเราแต่ถ้าเราไปตอบโต้จะเป็นกรรมของเราอ่าถูกต้องการกระทำของเขานั่นมันคือคุณค่าของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เกี่ยวกับเราเลยคุณยุ้ยกดสองแบบยาวๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่มีคนมาพูดกับครูครูคะเขาทำแบบนี้กับหนูเขาลดคุณค่าหนูเฮ้ยไม่มีใครลดคุณค่าคุณได้เว้ย ฟังดีๆนะคะไม่มีใคร ลดคุณค่าคุณได้ถ้าคุณไม่ยอม ไม่มีทางไม่มีทางเลยมันคือการกระทำของเขามันคือกรรมของเขามันคือคุณค่าของเขาสิ่งที่เขาทำมันบอกคุณค่าเขาสิ่งที่คุณทำหลังจากนี้มันบอกคุณค่าของคุณ เช่นเดียวกัน เคลียร์เนาะเคลียร์ไหม แล้วคนจำนวนมากก็ตัดสินตัวเองนะคะว่าแฟนเดินออกจากชีวิตไปคุณไม่รู้หรอกมีคนจำนวนเยอะมากที่เอ่อเขาลึกข้างในเขากลัว กลัวการ กลัวการถูกทิ้งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีฟแล้วก็ลึกซึ้งเกินกว่าที่สถานการณ์ภายนอกแล้วคุณเห็นเหตุการณ์ภายนอก ถ้าคุณไม่ได้รู้ลึกเข้าไปข้างในถึงใจของมนุษย์อะค่ะ คุณจะไม่รู้เลยว่าการที่มีคนบางคนนะคะเดินออกจากชีวิตของคุณไปคนคนนี้ คุณไม่รู้ว่าเขาเจอเหตุการณ์ชีวิตอะไรมาบ้างเขาผ่านความผิดหวังเจ็บช้ำมากี่ครั้งแต่วันนี้เขาเลือกตัดสินใจเดินจากคุณอาจจะเหตุผลอะไรใดๆก็ตามแต่นะคะแต่ หลายคนตีความหมายว่าตัวเขาไม่มีคุณค่าแต่มันจะมีอีกเคสที่ครูเจอนะคะ แล้วก็ มีจำนวนหนึ่งไม่ได้บอกเหมารวมว่าทั้งหมดแต่มีจำนวนหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่กลัวถูกทิ้ง คุณเคยเห็นคนเพื่อนของคุณไหมในชีวิตนี้คุณเคยเห็นเคยเห็นผ่านตามั่งไหมคนที่กลัวการถูกทิ้งก็เลยทิ้งเขาไปก่อน กลัวการถูกทิ้งก็เลยทิ้งเขาก่อน เพราะฉันไม่สามารถที่จะรับได้กับการที่ กับการที่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฉันไม่สามารถที่จะรับได้ถ้าเกิดว่า แฟน ถ้าเกิดว่าคุณจะทิ้งเขาไปวันนี้เขาเลยต้องทิ้งคุณก่อน พอลึกเข้าไปข้างในเขารู้สึกอ่อนแอ ลึกเข้าไปข้างในเขารู้สึกอ่อนแอ เขาก็เลยต้องเดินออกจากชีวิตของคุณก่อนเขาไม่สามารถที่จะยืนอยู่ตรงนี้และให้คุณบอกเลิกเขาก่อนได้เขารับไม่ได้เขารับไม่ไหวเขาเลยเลือกตัดสินใจที่จะไปก่อนเพราะตัวเขาเอง การกระทำของเขาการตัดสินใจของเขามันคือคุณค่าของเขา มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณไม่มีคุณค่าเขาก็เลยเดินออกจากชีวิตของคุณไป เก็ตมะเข้าใจมะสวัสดีมูลนะคะเข้ามาใหม่แล้วแชร์เลย มารับคลื่นพลังงานดีๆถูกต้องพลังงานเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตพลังงานเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวดึงดูดเงินดึงดูดความรักดึงดูดระดับความสำเร็จ ระดับใดก็ได้ที่คุณอนุญาตให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เคไหม คนจำนวนมากเขาอ่อนแอเกินกว่าที่จะรับไหวกับการที่ใครจะมาบอกเลิกเขาก่อน ชิงเลิกก่อนเราเคยเห็นเพื่อนไหม เออกูก็รักนะแต่กูไม่ไหวว่ะกูเลิกก่อนดีกว่าแต่ลึกๆข้างในเขาก็เจ็บต่างคนต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่แต่ไอคนเนี้ยไอคนที่คนเนี้ยเดินออกไปเขามีปมบางอย่างในชีวิตเขาเขามีแผลในใจบางอย่างในชีวิตเขาเขาก็เลย เขาเห็นตีคุณค่าของเขาเองแล้วเขาก็ไปจากชีวิตคุณแต่ไอตัวคุณก็มาตีคุณค่าว่าฉันคงไม่ดีพอหรอกคนคนนี้เขาถึงจะเดินไปเขามีปัญหาของเขาการกระทำเขามันคือบอกบ่งบอกคุณค่าเขา ไอคนนี้ก็กลัวอ่อนแอเกินกว่าที่จะมาบอกคนนี้ว่าฉันฉันกลัวเธอจะทิ้งไปอ่ะ ฉันก็เลยทิ้งเธอก่อน มันลึกซึ้งมากๆนะคะมันลึกซึ้งมากๆคุณแพรบอกว่าฟัง kruprair mindset เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดมันต้องพลังงานแบบนี้มันต้องแบบฟังแล้วแบบเก็ตเลยอย่างที่ครูบอกว่ากดสอง สอง สองมารัวๆเลยแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับวันนี้สำคัญแล้วมันส่งผลต่อระดับ ความสำเร็จในชีวิตของคุณเลยเลือกเอาไปใช้นับจากวินาทีนี้ไปฟังครูดีๆนะคะ นับจากวินาทีนี้ไปไม่มีใคร สามารถที่จะมาลดคุณค่าคุณได้อีก ครูทวนซ้ำอีกครั้งนับจากวินาทีนี้ไป ไม่มีใครสามารถที่จะมาลดคุณค่าของคุณได้อีก ถ้าคุณไม่ยอม เพราะฉะนั้นอย่ายอมอย่าอนุญาตให้ใครมาลดคุณค่าในตัวคุณใครบางคนเดินจากชีวิตคุณไปเขามีเหตุผลของเขาเขาอาจจะกลัวแล้วเขาก็อาจจะอ่อนแอเกินกว่าที่จะให้เราไปบอกเลิกเขาก่อนได้เขาก็เลยชิงเลิกก่อน อาจจะมีเคสแบบนี้แล้วสิ่งที่ครูเคยเจอก็มีแบบนี้หลายๆคน มีแบบนี้หลายๆคนหรืออาจจะเป็นเหตุผลอื่นอะไรใดๆก็ตามแต่ แต่การที่ใครเดินจากชีวิตคุณไปไม่เกี่ยวกับคุณค่าของคุณมันลดลงไม่เกี่ยวกับคุณไม่มีคุณค่าไม่เกี่ยวเลยดูปากครูนะคะไม่เกี่ยวเลยนะคะ แล้วสำหรับคนที่อยากที่จะเข้าใจคนเพิ่มขึ้นนะคะครูเปิดสอนคลาส Enneagram นะคะ Enneagram ก็คือคนเก้าประเภทภาษาไทยเรียกว่านพลักษ์ทั้งเก้านะคะนพลักษ์ทั้งเก้าจะแบ่งคนออกเป็นเก้าประเภทแล้วแต่ครูไม่ได้สอนแค่เก้าครูจะสอนเก้าคูณสามนะคะเพื่อให้เราได้รู้เนี่ยอย่างเงี้ยคนบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าเออไอคนเนี้ยเขาเลิกกับเราไปก่อนเพราะว่า เขาอ่อนแอเกินไปที่จะอยู่กับเราแล้วให้เราบอกเลิกเขาก่อนเขาเลยชิงเลิกกับเราไปก่อน แล้วคนบางคนคบกับผู้หญิงคบกับผู้ชายคบกับใครก็ตามแต่แล้วแบบเราต้องชิงเลิกก่อนชิงเลิกก่อนแล้วรู้สึกดีรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเลิกกับเขาก่อนในชีวิตนี้ฉันไม่เคยเลิกกับใครก่อนเลยพอฉันเลิกเขาฉันเป็นฝ่ายทิ้งเขาก่อนฉันรู้สึกฉันสูงส่งขึ้นมาเพื่อกดปมบางอย่างปมด้อยบางอย่างภายในตัวเอง แล้วสิ่งแบบนี้ถ้าคุณไม่รู้จักลักษณะของคนคุณจะไม่มีทางที่จะเข้าใจได้เลยว่าอ้าวแบบนี้มันก็มีด้วยเหรอครูเพราะเรื่องแบบนี้ คนที่เขาเดินจากชีวิตคุณไปเขาจะมาพูดเหรอ เขาจะมาพูดเหรอเขาจะมาพูดว่าเออฉันกลัวเธอทิ้งอ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควรกับเธออ่ะฉันก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะเดินออกจากชีวิตเธอไปวันนี้เลยซึ่งยังจะดีกว่า เขาจะมาพูดกับคุณตรงๆแบบนี้เหรอ นึกออกปะคะมนุษย์เนี่ย ยากแท้อย่างถึง แต่สิ่งสำคัญครูไม่ได้สอนให้คุณรู้คนอื่นไปทั่วแล้วไม่รู้จักตัวเองไม่ใช่ อันดับแรกเลยรู้จักตัวเองนะคะ Enneagram เข้าบ้านไหนบ้านนั้นสงบสุขนะคะ Enneagram เข้าบ้านไหนบ้านนั้นสงบสุขแล้วครูกำลังจะเริ่มสอนในวันที่สิบแปดมกรานี้เป็นคลาสแรกนะคะที่สอนออนไลน์แล้วมันคุ้มค่ามากมีมีพี่หมอมาสมัครมีด็อกเตอร์มาสมัครแล้วก็มีเพื่อนๆเรานะเป็นคลาสความรู้ที่แบบ อีกระดับหนึ่งคือมันนอกจากที่เราจะเข้าใจตัวเองแล้วเราเข้าใจมนุษย์ด้วยนะคะเราเข้าใจมนุษย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วใคร สนใจอยากจะเรียนคลาสนี้สอบถามรายละเอียดกับ แอดมินครูได้นะคะทักมาที่หน้าเพจหน้าเพจนี้เลยครูก็มาเติมพลังชาร์จพลังตลอดเวลาเดี๋ยวให้เกียรติสถานที่ด้วยนะคะอันนี้เป็นโชว์รูมของเพื่อนครูเองนะคะ Whisper ใครต้องการรถนะคะ รถรถ แน่ จะมีเบนซ์มี Porsche มี หลายรุ่นเลยนะคะมีแบบเยอะมากใครจะต้องการที่จะเปลี่ยนรถหรืออะไรก็ติดต่อที่โชว์รูมของเพื่อนครูได้นะคะครูก็มารับพลังงานความร่ำรวยค่ะ <laughs> มารับพลังงานมูลบอกว่าเคารพให้เกียรติตัวเองถูกต้องมูลบอกว่าเข้าใจตัวเองเข้าใจมนุษย์ด้วยกันโอเคแบบนั้นเลยนะคะแล้วครูเดี๋ยวครูจะแนะนำ อันนี้เป็นโชว์รูมของเพื่อนครูนะคะ Whisper น้อง Whisper อยู่ไหน Whisper อยู่ไหน Whisper อยู่ไหน อ้าว <laughs> Whisper อยู่ไหน Whisper Whisper อยู่ไหนอะวิน Whisper อะ ไปเดินเล่นอ้าว โอเค วิสเปอร์ไม่อยู่นะคะ วิสเปอร์ไปนอนไปเดินเล่นนะคะ งั้นไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนวันนี้รู้เลยเคล็ดลับดีๆ ที่ว่านี่ไงวิสเปอร์ วิสเปอร์ แต่ตัวจริงนางไปเดินเล่นนะคะ ตัวจริงนางไปเดินเล่น วรัญญาน้องฟองว่ามีคนมาขอบคุณหนูที่ทำให้เขาได้รับพลังงานบวกๆ หนูเลยอยากขอบคุณ kruprair ที่ให้พลังงานบวกกับหนูค่ะ โอ้ยยินดีมากเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากเลยอ่ะ น้องฟองแชร์ไลฟ์ครูทุกไลฟ์ น้องฟองแชร์ไลฟ์ครูทุกไลฟ์ แล้วมีคนที่เป็นเพื่อนน้องฟองที่ติดตามกันใน Facebook เขาเปลี่ยนชีวิต เขาได้รับพลังงานดีๆ หนึ่งแชร์ มันเปลี่ยนชีวิตคนมาก เพราะฉะนั้น กดเลยค่ะ กดแชร์ตอนนี้เลย กดแชร์ตอนนี้เลยให้เพื่อนของเราได้รู้ว่า เฮ้ย kruprair บอกว่าไม่มีใคร มาลดคุณค่าของเธอได้ ไม่มีทาง การกระทำของคนอื่น คำพูดของคนอื่น มันบอกคุณค่าของเขา สมมติมีคนมาด่าครู มีคนมาว่าครูลับหลังเสียเสียหายหาย เอ้า เขาพูดด่าครู แต่สิ่งที่เขาพูดมันบอกคุณค่าเขาเอง มันไม่เกี่ยวกับการ มันไม่เกี่ยวกับคุณค่าของครูเลย เพราะฉะนั้นหน้าที่คุณคือไปต่อสวยๆ ไปต่อสวยๆเลยนะคะ เอ่อ แซมนะคะ บอกว่า kruprair สวยมากๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ มณีการบอกว่ารับพลังความร่ำรวยค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ จัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งแชร์กับคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าโคตรทรงพลังเปลี่ยนชีวิตกันเลย แล้วตั้งค่า mindset นี้เลยว่าไม่มีใครหน้าไหนก็ตาม สามารถมาลดคุณค่าของคุณได้จากการกระทำของเขา ไม่มีทาง ไม่มีใครสามารถทำได้ เพราะฉะนั้น แชร์ไปแล้วใครอยากลงลึกไปสมัครเลยนะ ครูไม่แน่ใจว่าตอนนี้น่าจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ทักมาแล้วกันเดี๋ยวแอดมินครูอ่ะ เอ่อ บอกไปให้นะคะว่า เอ่อ ถามมาบอกว่าคลาสเจาะลึกนะคะ ครูสอนเรื่องเจาะลึกกฎแรงดึงดูดกับคน เก้าคูณสาม แบบนะคะ เริ่มสอนวันที่ สิบแปด มกราคม แล้วก็เมื่อวานครูสอนในคลับ ใครที่ไม่ได้เข้าคลับบอกเลยเตือนตอนนี้ก่อนเลยว่า <laughs> คุณพลาดมาก เพราะคลับแม่งโคตรสุดยอด โคตรทรงพลังมาก คุณมีเป้าหมายในปีนี้ แล้วคุณไม่มีคู่มือ คุณไม่ได้ปรับ mindset เอิญ โอเค ครูจำได้แล้ว เอิญเปลี่ยนรูป Facebook ใช่ไหม โอเค เอิญเปลี่ยนรูป Facebook เนาะ ใครไม่ได้เข้า ครูบอกเลยว่าพลาดมาก เพราะมันโคตรทรงพลัง มันโคตรจะแบบทุกคนเมื่อวานทำการบ้าน เอาเป้าหมายออกงัดออกมา เป็นเป้าหมายที่เร้าใจ เป็นเป้าหมายที่ตื่นเต้นตลอดเวลา ไม่เกิดไม่ได้ ไม่มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ลงเรียนคลับสมัครลงทะเบียนกันซะนะคะ แล้วเเจอกันในคลาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลาสคลับรายปีนะคะ My Magic หรือจะเป็นคลาสเจาะลึกนะคะสำหรับวันนี้ครูให้เคล็ดลับสั้นๆ เอาไปใช้เปลี่ยนชีวิตกันได้เลย แล้วแชร์กันออกไป คุณคือคนที่มีคุณค่า สิ่งสำคัญคือคุณต้องเชื่อ เชื่อได้หรือเปล่า เชื่อได้เป็นไปได้ทั้งนั้น I am here for you ครูอยู่ตรงนี้กับคุณไม่มีคำว่าเหงาแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย